กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งจากรายงานข่าวนะครับ ได้ออกมานะครับว่า ปทส เตรียมขออนุมัติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โอนคดีลุงพลบุกรุกป่าสงวน ก่อสร้างองค์พญานาคมาดำเนินคดี เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่เชี่ยวชาญกว่าสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหาร เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปทส พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผบก.ปทส ก็ได้เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ บก.ปทส เตรียมขออนุมัติ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพิจารณารวบรวมโอนคดีการกระทำความผิดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและพรรคพวกนะครับ จากสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหาร มาให้พนักงานสอบสวน ปก.ปทส เป็นผู้ดำเนินการ หลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เรียกร้องให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง เข้ามาดูแลคดีนี้ เนื่องจากหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบเฉพาะด้าน และในคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ภายหลังนะครับจากการประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคดีดังกล่าวประมาณหนึ่งชั่วโมง พลตำรวจตรีพิทักษ์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เป็นการศึกษาแนวทางการทำคดีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ว่าสามารถรวบรวมคดีทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาให้ปกปทสดำเนินการได้หรือไม่ เนื่องจากมีหลักฐานหลายๆฝ่ายต้องการให้โอนคดีของนายชัยพลวิภาและพวกที่ทำความผิดบุกรุกป่าสงวน ก่อสร้างพญานาคและตัดต้นไม้เขตป่าสงวน มาให้บกปทสดำเนินการ อย่างไรก็ตามจากที่ประชุม แนวทางชุดทำงานมีความคิดเห็นเสนอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อโอนคดีของลุงพล ที่ทำความผิดเกี่ยวกับป่าไม้มาดำเนินคดีเอง เนื่องจากมีบุคลากรและพนักงานสอบสวนเพียงพอ และเฉพาะด้านมากกว่าสภ.กกตูม ซึ่งคดีนี้ที่โอนมาเป็นความผิดของลุงพลและพรรคพวกนั้นข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน โดยจะทราบผลการโอนคดีภายในสองสัปดาห์ หลังจากที่พนักงานสอบสวนบกปทสจะลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบข้อเท็จจริง รวมทั้งกับการออกหมายเรียก ผู้ที่กระทำความผิดเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อไป ส่วนคดีการลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนที่ลุงพลและพวกปรากฏตามคลิป เชื่อว่าเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้อย่างชัดเจน ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หากทำในพื้นที่เดียวกันอาจจะรวมเป็นคดีเดียวกัน แต่ถ้าหากกระทำความผิดในพื้นที่อื่น จะต้องแยกข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นรายงานข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ